เฮ้ยชุดนี้คือใสมากประหนึ่งเพิ่งเดบิวต์ก็มีความลาซาด้าในซีนนี้มากเลยนะ สวยทุกคนเลยอะสวยแบบตะโกนสวยอะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากลับมากับการ reaction ครั้งยิ่งใหญ่ละกันแม่แม่ได้กลับมายึด stage กันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับติ่งยุคทองสมัยฉันไอดอลหญิง girl group number one ก็คือ Girls' Generation ค่ะ และพวกนางก็ comeback มาแล้ว และเราจะมาพลาดที่จะ reaction ได้ยังไง ไม่ต้องพูดเยอะค่ะ Let's go ว้าวอะไรอะสิบห้าเยียสิบห้าอะไรวะ เออแทยอนแต่ก่อนฉันเมนแทยอนนะ อุ้ย น้องซอ น้องซอหน้าไม่เปลี่ยนเลย อุ้ย mermaid เวอร์ ซันนี่ เฮ้ยชุดนี้คือใสมากประหนึ่งเพิ่งเดบิวต์ เออ อุ้ยใช้ location เยอะมากเลยนะ เออ We are still forever วะซ่าน เออสวย คนนี้เขาก็สวยไม่เปลี่ยนเลยจริงๆ อุ้ยชุดนี้แซ่บมากลุคนี้ได้ โอ้โห โอ้โห อาเทอาเทอา ใส่เวอร์ I'm a one I'm a one เออเล่นหูเล่นตาไม่เปลี่ยน เอ้ยชุดชมพูดีนะมีความไออภิสดามาก เอ้ยเอ้ยชุดนี้นางเลิศนะ มี ก็มีความลาซาด้าในซีนนี้มากเลยนะ ดูดิ Still forever young. Everyone. เออแบบเออใส่มงปะใส่มงหนึ่ง Forever One อุ้ยลืมแบบสนใจนะเพลงแต่คนในเพลงก็คงมอน We are still forever one อยู่แล้ว เออนางก็เป็น number one อยู่แล้วแหละทุกคนสวยขึ้นมากเลย สวยขึ้นมากเลยอ่ะงงมากสวยมาก มีความแบบ celebrate ตัวเองนะ รู้สึกว่าแบบ welcome ที่ตัวเองกลับมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอ็ม วี มันดูดูเหมือนแบบแต่ละคนแยกย้ายกันไปในแบบไอ้นี่ต่างๆอะสุดท้ายก็คือแบบเออกลับมาที่เดียวกันขึ้นมาขึ้น stage เดียวกันอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเออก็กลับมาแบบมงกลับมาแบบนางพญาเนาะแม่ก็คือแม่แหละจริงๆแล้วอะอุ้ยนางเลิศนะฉันชอบชุดนั้น ฉันชอบชุดที่อยู่บน stage กับชุดที่ celebrate ลาซาด้าคือมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรกะลาสีเรือ มีความแบบสาวน้อยวัยเยาว์อารมณ์แบบคอซองมอต้นอะไรอย่างงี้ เออ มันดูแบบใส ดูดีดูแต่ละคนดีนะ ใสขาวน้ำเงินมาเป็นแบบเออเลิศ เลิศ สวยทุกคนเลยอะสวย สวย สวยแบบตะโกนสวย สวยมากแม่ยังไงก็ฝากเพลง Forever One ไว้ด้วยนะคะทุกคน ตามไปดูกันนะคะใน channel ของ เอส เอ็ม Town นะคะวันนี้เราจะพอแค่นี้ไม่งั้นเราจะอวยกันเกินไปนะคะทุกคน ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่องเล็กๆน้อยๆที่นานๆกลับมาทำทีเพราะว่างานเยอะมากนะ ก็จะไม่ได้มา reaction หรือว่าทำคลิปออกมาปล่อยเพราะว่าแล้วแต่ว่าช่วงไหนงานเยอะงานน้อยนะคะ ฝาก subscribe เอาไว้กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเวลามาอัพนานๆทีจะได้เจอกันเนาะทุกคนไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันไหนที่ได้เลิกถ่ายก็คือวันนั้นก็คือไม่ได้สระผมจ้า Everyone, everyone.